และทำไม มันทำให้เราหลุดจากความกลัว มันทำให้เรามีความเข้าใจ ในสถานการณ์มีความเข้าใจในปัญหาที่เรากำลังเผชิญและมีสติปัญญาด้วยมีสติสัมปชัญญะด้วยเอเมน นี่คือบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกที่จะทำไมคะ การฝึกไปกับพระเยซูก็คือการฝึกที่จะฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์และฝึกที่จะตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยเนี่ยมีคำเตือนในพระคัมภีร์บอกอย่างนั้น อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียใจ ด้วยการเพิกเฉยไม่ฟังไม่ตอบสนองปิดหูปิดใจที่จะรับฟัง พอเราก็เนี่ยใจ มันดื้อด้านมากขึ้นเรื่อยๆคุณรู้ไหมว่าเราอาจจะไปถึงจุดที่เราดับพระวิญญาณ มีเขาเขียนการ์ตูนนะเป็นภาพว่า มีคนหนึ่งเขาปิ๊งไอเดียมันก็จะเกิดเป็นรูปหลอดไฟใช่ไหมส่องแสงสว่าง แล้วก็มีอีกคนหนึ่งในภาพเขาคอย ใช่ไหม ดับไฟดับการปิ๊งไอเดียของคนนั้น นะเป็นภาพที่ให้เราได้เห็นว่าไง อย่าไปอยู่ใกล้ไอ้คนที่คอยดับ ไอเดียเราแบบนั้นนะคะนะพอเราพูดอะไรไปไอ้นี่ก็แบบใช่ไหม มีแต่คำที่เป็นลบไปหมดนะคะ ขนาดโลกข้างนอกก็ยังรู้เลยว่า สอนให้เรารู้ว่า อย่ามีลักษณะแบบนี้เป็นคนที่คอยดับไฟดับไอเดียชาวบ้าน พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหมือนไฟใช่ไหม แล้วถ้าเราทำไมพระองค์ เสนอ บอกเราเตือนเราบ่อยๆเราทำไม เราปฏิเสธพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เรื่อย นั่นคือทำไมวันหนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะ ไปดีกว่า ไม่อยู่ละเพราะทำไม เพราะเราดับพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ อยากจะให้เรารู้ว่าชีวิตแห่งการเฝ้าระวังเพื่อที่จะร่วมชัยชนะกับพระเยซูคริสต์เจ้านั้น เราจะต้องทำไมคะ ตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ การตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำฝึกชีวิตของเราให้เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เพื่อวันหนึ่ง มันจะมีความทุกข์ยากลำบากอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้ากล่าวไว้ในคำพยากรณ์นี้ มันจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในยุคของเราใช่ไหม ถ้าเราไม่ฝึกจิตใจของเรา ที่จะทำไมตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ จิตใจของเราจะหวั่นไหว ด้วยการขาดความรู้ในคำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้า